เมื่อเราเข้ามาวัดก็ได้มาวัดตัวเองมาศึกษา เพื่อจะได้ นำธรรมะไป ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะว่า เราจะฝึกกรรมฐานอย่างไรกับในชีวิตประจำวัน ผู้ที่มาเก็บตัวเข้าปฏิบัติ อยู่อย่างไม่ต้องรับรู้อารมณ์ไม่ต้องคิดไม่ต้อง มีการงานอะไร ก็รู้สึกว่าทำได้ จิตใจสงบระงับจิตใจ มีสติมีปัญญาได้รู้ได้เห็นในสภาวธรรม ได้กำหนดปรมัตถธรรมได้ แต่ว่าจะต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับโลกอยู่กับสังคม อยู่กับการงาน ซึ่งจิตจะต้องเป็นไปในสมมุตินะจิตจะต้องตีความหมายนึกไปสู่ความหมาย เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชื่อเป็นภาษา นะก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำได้อย่างไร ในเมื่อปฏิบัติวิปัสสนาต้องให้กำหนดปรมัตถ์ ถ้าดูแต่ปรมัตถ์แล้วจะรู้เรื่องทำงานถูกได้อย่างไร ความจริงแล้ว เมื่อเราอยู่ในกับทางโลก เราก็ยังปฏิบัติวิปัสสนาได้ เป็นเพียงแต่ว่า ก็ต้องรับรู้นึกคิดพิจารณาไปสู่บัญญัติด้วย จะเอาแต่ปรมัตถ์อย่างเดียวมันก็สำเร็จการงานอะไรไม่ได้ ติดต่อพูดคุยทำอะไรไม่ถูก นะไม่รับรู้ใครจะพูดใครจะสั่งอะไรไม่สนใจไม่รับไม่ฟัง มันก็ทำงานไม่ได้ นะไม่จำอะไรใครจะบอกไงก็ไม่จำ อาจจะดูแต่ปรมัตถ์ดูแต่สภาวะ อันนี้มันก็ ใช้ชีวิตอยู่กับทางโลกไม่ได้ ไม่สามารถจะสำเร็จกิจการงานต่างๆนะวิธีที่จะนำธรรมะ ในด้านการเจริญวิปัสสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มันจะต้องแบ่งกันต้องทำเจริญสติควบคู่กับ การงาน หมายถึงว่าขณะหนึ่งหนึ่ง ก็ไปมีอารมณ์เป็นบัญญัติ ที่คิดที่นึกที่ตีความหมายที่รู้เรื่องรู้ราว ในการทำในการพูดในการคิด ในการ ปฏิบัติหน้าที่การงานเนี่ย จิตใจก็ต้องแล่นไปสู่สมมุติ แต่ในขณะเดียวกัน ก็หัดมีการระลึกรู้ปรมัตถ์สลับไปบ้าง มีการรู้สภาวะปรมัตถ์ควบคู่กันไป สติ ก็สามารถจะระลึกได้ ก็จะเป็นลักษณะกลับไปกลับมา บางขณะก็ไป อยู่กับบัญญัติ ไปรับรู้ความหมายไปตีความหมาย อีกขณะหนึ่งก็รู้ปรมัตถ์ ขณะที่รู้ปรมัตถ์รู้ปรมัตถ์มันก็กลับไปรู้บัญญัติ บัญญัติ ที่คิดไว้ทีแรกกับทีหลังก็ยังต่อกันติดได้ เพราะระยะมันไม่ ห่างกัน ชั่วระยะกับรู้ปรมัตถ์ไปสู่บัญญัติเนี่ย มันยังไวอยู่ มันก็รับรู้พิจารณาในสมมติบัญญัติ นะสามารถจะเจริญสติกับการทำการงานได้ แม้จะกำลังคิด แม้จะกำลังเขียนหนังสือ แม้จะกำลังอ่านหนังสือ แม้จะกำลังพูด แม้จะกำลังขยับเขยื้อนเคลื่อนกาย ขณะนั้นๆเนี่ยสามารถจะเจริญสติเจริญวิปัสสนาได้ และก็ยังสำเร็จกับการงานนั้นอ่านหนังสือก็ยังอ่านรู้เรื่อง เขียนหนังสือก็ยังเขียนได้รู้เรื่องแม้จะระลึกรู้ปรมัตถ์สลับไป แม้เวลาพูด สติระลึกรู้ปรมัตถ์ ก็ยังพูดได้ยังพูดรู้เรื่องรู้ราวได้ นะทั้งที่สติก็ระลึกรู้ปรมัตถ์ในขณะที่พูด ดูวาจาที่ไหวๆดูใจที่ตรึกนึกเนี่ย สติก็ยัง ระลึกและก็รู้ไปสู่บัญญัติ ถ้าไม่มีบัญญัติ มันก็พูดออกมาเป็นคำพูดให้ต่อเรียงคำให้รู้ความหมายไม่ได้ แต่ขณะที่จิตต้องนึกต้องคิด ตีความหมายเพื่อจะเป็นภาษาออกมา สติมันก็รู้ปรมัตถ์ไปได้ นะรู้ความไหวใน วาจารู้ใจ รู้ความรู้สึก รู้ความตรึกนึก อันนี้ท่านทั้งหลายก็ลองไปพิสูจน์ดู ลองไปหัดเจริญสติในขณะที่กำลังพูดดู ว่า เวลาที่สติระลึกรู้วาจาที่ไหวรู้ใจที่ตรึกนึกเนี่ยมันยังพูดได้ไหม ยังพูดรู้เรื่องไหม นะต้องพิสูจน์ธรรมะ ต้องพิสูจน์ได้ แม้แต่ขณะที่ฟังขณะนี้ ก็ลองพิสูจน์ดูว่า จะระลึกรู้ปรมัตถ์ดูเนี่ยในขณะนี้ลองทำเจริญสติระลึกรู้ปรมัตถ์ดูสิ ใส่ใจในความรู้สึก มีความไหวในกายไหม มีใจรู้สึกอย่างไรไหม มีคิดไหมมีตากระพริบมีปากมีเม้มมีตึงมีไหวมี รู้สึก รับรู้ได้ไหมขณะนี้ ก้นกระทบพื้นแข็งรู้สึกตึงรู้สึกขาลำตัว จิตใจรู้สึกอย่างไรนะรับรู้ได้ไหมขณะนี้ เมื่อรับรู้ได้แล้วก็ยังฟังรู้เรื่องไหม ก็ยังฟังรู้เรื่องนะ แสดงได้ว่าสติมันจิตมันไว มันก็รู้ปรมัตถ์ได้กับรู้บัญญัติได้มันก็ยังฟังรู้เรื่อง นะ มันจะรู้บัญญัติบ้างรู้ปรมัตถ์บ้าง ฉะนั้นในชีวิตประจำวัน มีพูด มีฟังมีคิด มียืนเดินนั่งนอนมีคู่เหยียดเคลื่อนไหวเนี่ย ให้หัดเจริญสติควบคู่กัน เดินไปไหนมาไหนทำอะไรก็ให้รู้สึกตัวขึ้นบ่อยๆเนืองๆจะทำจะพูดจะคิด ขณะที่ความคิดกำลังดำเนินไป แม้จะคิดวิจัยวิจารณ์ในเรื่องการงานอยู่ สติมันก็เกิดสลับควบคู่กันไปได้ ประโยชน์ของมันก็จะทำให้ ไม่คิดจนเครียดหรือเครียดก็ผ่อนคลาย อาจจะมีสติจับสังเกตความตึงความ เคร่งเครียดของกายของจิต ว่าสติระลึกรู้สัมผัสความตึงความเคร่งเครียดปรับผ่อน มันก็ค่อยคลี่คลายมีตัวผ่อนคลายอยู่ กับคนที่ ไม่เจริญสติเลย ทำการงานก็คิดเรื่องอะไรก็คิดตลอด คิดวิจัยวิจารณ์คิดไปตีความหมายในสมมติเป็นอดีตเป็นอนาคต หนักๆเขาก็ฟุ้งเครียด ตึง แล้ว ก็ยังไม่รู้ตัวอีก นะบุคคลนั้นมันก็ตกอยู่ใน ความทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่มีอะไรมาปรับผ่อน นะแต่ถ้าคนเจริญวิปัสสนาควบคู่ไปด้วยเนี่ย มันจะมีตัวปรับผ่อน เวลาสติสัมปชัญญะระลึกรู้สึก ใจที่คิด ใจที่นึก กายที่รู้สึก เวลารู้แต่ละครั้งละครั้งมันก็ปรับของมันปรับผ่อนของมัน การรักษา ระดับไม่ให้เกินเลย ไม่ใช่จิตฟุ้งจนเกินแล้วก็กลายเป็นเครียด นะแต่ถ้ามีสติอยู่มันจะปรับผ่อนไปวาง ไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวายเกินไป ถ้ามีสติคอยรู้คอยดูอยู่ เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่มีน้ำมันหล่อลื่นมีน้ำหล่อเลี้ยง มันก็ไม่ใช่ ร้อนเกินควรเกินจนกระทั่งจะพัง เครื่องยนต์มันมีการจุดระเบิดมันมีความร้อน ถ้ามันไม่มีอะไรไปหล่อ ไม่มีน้ำหล่อมันร้อนมากขึ้นมากขึ้นมันก็ เกิดการระเบิดเกิดการเสียหาย ชาร์ปละลาย ลูกสูบติด นะ ความร้อนมาก เครื่องยนต์ก็ไปไม่ได้ ร่างกายชีวิตนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรา ไม่เจริญสติ ควบคู่กับการใช้ชีวิตการงานนะ เดี๋ยวมันก็ร้อนเกินมันคิดมากๆเข้ามันก็ฟุ้งฟุ้งมากๆก็เครียดเครียดมากๆก็ปวดศีรษะ แล้วก็กระจายไปสู่อวัยวะส่วนอื่น โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามมาอีก ฉะนั้นทำการงานก็ทำอย่างเครียดทำอย่างเป็นทุกข์ มีชีวิตที่เป็นไปด้วยความทุกข์ แต่ถ้าหากว่าปฏิบัติเป็นเจริญสติควบคู่ปฏิบัติ เวลาสติระลึกรู้ปรมัตถ์ที่เป็นปัจจุบันปรมัตถ์เป็นปัจจุบันมันจะ ผ่อนคลายมันจะผ่อนมันจะเบา เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงก็หล่อเลี้ยงให้จิตใจ ไม่เล่าร้อนเกินไปจะร้อนก็รู้ทันก็คลี่คลาย นะจิตเนี่ยเวลามัน ตกไปสู่อดีต คิดไปสู่อดีตคิดไปสู่อนาคตเนี่ยมันจะหนัก เกิดความหนักอกหนักใจ เนี่ยลองสิเราสังเกตดู ปล่อยให้คิดอะไรสักอย่างแล้วไม่มีการหยุดยั้งไม่มีรู้เท่าทัน สภาพจิตใจจะเป็นอย่างไรสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นต้องมีสติควบคู่ไปกับการคิดนึก กับการทำการงาน นะ